สวัสดีครับวันนี้ผมจุดานะฮะวันนี้ผมอยู่ในเกม PointBlank นะฮะมาเจอกับใครครับเนี่ย
อ๋อโป้คนบ้าเองครับ
โป้งคนบ้า โป้งเมาครับโป้งเมา
อ่า
น้องโป้งผู้เมา
อุ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยขา ตกใจซะด้วย
น้องโป้ง
โอ้
น้องโป้งเหรอน้องโป้ง
ครับผม
น้องโป้ง
โอ้
น้องโป้งเมาเมา
เรียกว่าก่อน ให้เขาหลัน
อืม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  อ๋อ
ไม่แอบหลังประตูอีกแล้วเหรอ
ไม่แอบ โอ้ยแหลก เพิ่งเปิดคอมใหม่ก็แหลก
ของข้าก็แหลกเลยเมื่อกี้เนี่ย ดูไหมที่ข้าตายเพราะอะไรแหลกไม่ใช่อะไรหรอก
อ่า เป็นเหมือนเดิมแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โอ้กระตุก กระตุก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 
เออเออ
อ๋อแก้แค้นครับแก้แค้น
แก้แค้นเหรอ น้องโป้งคนเมาอ่ะปะไหล อ่า
ระวังครับพูดอย่างนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วครับ
เหรอ
อยู่ไหนเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดอ
ปืนสวยว่ะ
เป็นไง เช่าม้าเนี่ย
ซื้อมากี่วันเนี่ย
ไม่ได้ซื้อเช่ามาชุดวันหนึ่ง <laughs> เช่ามาก็ ดีตายหาแล้ว
เอ้ยใครโดนระเบิด
ไม่มีใครโดนหรอก
ใช่เหรอ
อ้าวน้องไม้หายไปไหน
ตอนนี้น้องไม้แหลก
ทำไมน้องไม้ชอบหลอยหลังจัง เออ
สเต็ปน้องทรงชัยเขา
หลอยหลังหลอยหลัง
<laughs>
นี่
โอ้ยแหลกเว้ย
ไอ้ ตรงชัยครับ อยากรู้ไหมครับตรงชัย channel อะไร
อืม
เกาเหว่าน้อย
นกเขาเบาหน่อย
ตัวchannel iMac channel อะไรนะ
เออ อีบอยเกมเมอร์
ไอบอยเกมเมอร์ไม่ต้องไปสนใจมันครับปัญญาอ่อน เกมของแก๊งแบ็คครับเล่นยังกระตุกเลยครับ <laughs> อย่าไปดูมันเลยไอบอยเกมเมอร์ เนี่ยผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะสร้าง channel ของตัวเอง อนุสรณ์ยืนยง <laughs> channel ผมโหดนะครับ
ว้าวแมว อ่า ตายอย่างนุ่มนวล
โอ้โหท่าแม่งประหลาด
<laughs> ถ้าตายก็จี้ไอ้เหี้ย
ประหลาดจุงเบย อ้าวเฮ้ยอ้าว อีกแล้วอีกแล้วทำไมชอบใช้สเต็ปน้องสุไทยจัง
โอ้ย ยิงยิงที่หัวหายอ่ะ
เอ้ยเออว่ะ
โอ้ยแหลก
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ย
กาดแม่งมั่ว พกยิงแม่งเลยยิงยิงยิงตด้ตดครับตดครับตกครับตกครับ
เอ ยแหลก แหลกเอ้ย
พกยิงพกเก็บพกเก็บ
มันแหลกนั่นแหละน้อง
เด้อ
น้องเอ้ยเมื่อจะหายแหลกที่เนี่ย
ไม่ต้องมาหลงมันแหลกเลย
โอ้มึงมาดูคลิปมึงจะรู้ว่ามันแหลก
หายแหลกยังหายแหลกยัง
ยังเอ้ย
เอ้ยแบบนี้ โด ไม่ติดเรื่อง43นะตายไปแล้ว
เอ้ยแหลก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  เอ้ย เออ
อย่าเรียกว่าแหลกเลยเรียกว่ากระตุกมากกว่า
แหลกกระตุกก็ว่ากระตุกมันหนักกว่ากระแหลกอีกนะ
ครับ เออกูว่างั้นแหละ เฮ้ยมันยิงจากไหนวะ
โดนไปดอกหนึ่ง หนึ่งโป้ง พี่เริ่มหายแหลกแล้วนะเออ
โอ้ยโดนไอ้หัวอีกแล้ว
เออพี่เริ่มหายแหลกแล้วนะ
อ่อนให้อ่อนให้ตาย10เองไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตามทัน
ค่าสามตาย10อยู่ไหนล่ะจ๊ะ จุ๊บปุ๊บ เสียงกระจกแตก อ่ะ
อ๋อเป็นไงเป็นไงเทคนิคหลอกล่อเทคนิคหลอกล่อ
อืม
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาหน้ามาเล่นโหมดหมัดดีกว่าน้องโป้งหมัดเมา
โหบัดเมา ไม่เคยเล่นว่ะ
เออมันก็คล้ายๆแบบมีดแหละ
เคยเล่นแต่ใช้มีด
เออนี่มันมีแบบ เฮ้ย มันเป็นแบบใช้หมัดธรรมดา
โอ้ หมัดธรรมดา
อ่าฮะ
มีใส่สนุกสนับไหม
มี
เออเดี๋ยวตาหน้าเจอกัน อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วชอบตุย ชอบอ้าวหาย อยู่ไหนวะ
เอ้ยน้องไม้ไปก่อน
ไอ้ ไรเงาเหรอ น้องไม่ไรเงา
ป้า อะไรวะ น้องโป้งนี่ก็ เดี๋ยวเจอน้องไม้เดี๋ยวเจอน้องไม้
น้องไม่อะไรน้องไม่อะไร เจออย่างนี้เดี๋ยวก็เจ็บจุงเบย
อี ปัง เอา อะไรวะ เฮ้ยน้องไม้อ่อนให้ก่อน
พี่โป้ก็อ่อนให้อยู่เหมือนกัน
พี่โป้งอยู่ไหน
น้องไม้อยู่ไหนล่ะ
น้องมาอยู่ฐาน
พี่โป้ไม่บอกเราอยู่ไหน เสียงอะไรลั่นเลย กลัวแล้วนะกลัวแล้วนั่นไง
<laughs>
แม่งยืนอยู่ด้านนั่น
ไม่บอกน้องไม้ก็รู้
โอ้สไน
มาดูทนายป้าพี่โป้งเอาเปล่า
วันอะไรอะไรวะไรเฟิลจู่โจม นี่ไรเฟิลซุ่มยิง อะไรวะไรเฟิลซุ่มยิงอ๋อ sniper
ทนายไง เอาบ้าเอาบ้า
อย่างนี้เดี๋ยวก็สวยเหรอ
จะไฟกับน้องไม้เหรอ
ฮะหรือจะเอา
เหรอ เหรอเหรอเหรอ
น้องไม้อยู่ไหน
น้องไม้ฟังกระจก
จบไหนวะ
อุ้ยน้องโป้งเอ้ยจะเห็นอะไรแวบๆหรือตาฝาด
เฮ้ยเห็นอะไรแวบ
อะไรวะแวบ
ๆอะไรแวบๆวะ
ๆเฮ้ย
เรื่องไง
ไอ้บอกให้ใช้ต้นในไม่ใช่ไต้บก
ทนายมันไม่ถนัดว่ะ
เฮ้ยเป็นไงโดนการลงโทษของน้องไม้ไป เฮดช็อต โอ้ไม่โป้งใช้คนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยตี แป้ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
น้องไม้ไม่เข้าใจไหมพี่โป้ต้องโกงน้องไม้ด้วย
โกงอะไรโกงอะไร
อ่า อ่า
อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
ทำไมพี่โป้ต้องโกงน้องไม้ด้วยน้องไม้ไม่เข้าใจ
โอ้โห
ทำไมพี่โป้ไม่ใช้ปืนทนายใช้กลทำไม
บอกกี่ครั้งว่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็น
ใช่เหรอ
อ้าว
ไอ เอ้ย
ใช้อะไรฆ่าไม่ใช้ใช้มีดฆ่าใช้มีดฆ่า
หยามหยามเฮ้ยไม่เอาปืนนี้หรอปืนนี้มันโหดเกินเดี๋ยวพี่โป้งตาย
ปืนอะไรน้องไม้ปืนอะไร
เฮ้ยมันใช้ปืนโหดของน้องไม้เลยน้องไม้ถนัดที่สุดแล้วโอ้ยเอ้ย น้องไม้ถนัดเควัน
K1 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 จะสู้ K2 เหรอ
อืม
ไม่ใช่ K2 เว้ยเป็นนี่
มา
ปืนเนี่ยต้องเล่นให้คุ้มนะเว้ย
วันเดียว
ขนาดปิดเกมไปแล้วแม่งยังนับชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ย จะ แบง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 
เอ้ยกลัวว่ะเสียงอะไรวะ
แบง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  เอ้ย
เฮ้ยตก โหเล่นเหรอ
ตก
เล่นเหรอ62
แบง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 เออ ไอ้ทนไม่ไหวแล้วนี่
ไป
โอ๊ยกูหนีแล้ว
เล่นเลย
เหลือเหลือเหลืออยู่ไปวิสุดท้ายหนีดีกว่า
เล่น เอ้ย ไม่ดีมั้ง
อ๋อ วิน
ไป
อ๋อ
อีกตาเปล่าน้องมาอีกตาเปล่า
ไม่เอาแล้วจบแล้วปิดรายการแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายตดโป้ง
เออบ๊ายบาย
เย้ เอ้ย